ขณะนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้า เรากำลังจะเดินทางไปที่ดานัง
ขอถ่ายรูป Welcome to ดานังค่ะ
และเราก็มาเช็คอินกันที่สะพานมังกรและ Dragon Craft นะคะ แต่เสียดายเราไม่ได้ไปเดินสะพานแห่งความรักที่มีหัวใจเยอะๆ หลังจากตรงนี้แล้วเราก็ไปเช็คอินที่ร้านกาแฟกันค่ะที่ Highland Coffee
อร่อย
เรามาสร้างความตื่นเต้น เขาว่ากันว่าการข้ามถนนที่เวียดนามน่ากลัวมาก เป็นไปได้หลับตาเดินไปเลยนะคะ เพราะว่ารถไม่ยอมจอด เราต้องเดินห้ามหยุด ห้ามถอยเด็ดขาด เย้สำเร็จ
ตอนนี้เราเป็นผู้ประสบภัย เราอยู่กันที่องค์แม่กวนอิมนะคะ ลมแรงมากค่ะทุกคนดูเสื้อ โอ้โห ไม่เห็นเลยขอบคุณค่ะ ดูสภาพหัว ตรงนี้จะมีพระเยอะ เดี๋ยวเราจะไปให้ดูข้างหลังกันนะคะ สวยมาก เรามีสบาย
หลังจากไหว้สักการะแม่กวนอิมที่วัดหลินอิ่นแล้ว เราก็มาเช็คอินกันที่ร้าน Organic Restaurant กันค่ะ
เหยียบกลางไหมคะ อ๋อมีแล้ว มันก็มีความหวานๆหน่อย สั่งไหมคะ จืดๆ
ว้าว นี่เรามาร่องเรือกระด้งกันนะคะ
ท่ามกลางบรรยากาศฝนตก ทุกคนเราอยู่บนเรือ
อยู่บนเรือแล้วค่ะ
ด้วย
บาลอนมีบาลอนบาลอนเลย
ความรู้สึกในการล่องเรือกระด้งตอนนั้นเวลาเขาเหวี่ยงเวียนหัวมาก แต่มันก็ชิลดีนะ ล่องเรือไปตามแม่น้ำสนุกดี พี่ๆที่เป็นคนพายกันเองมาก แถมพูดภาษาไทยได้ด้วย ร้องเพลงไทยกันฉ่ำเลย นี่จะเป็นการโชว์เรือกระด้งนะคะ เขาจะเหวี่ยงเหวี่ยงหมุนหมุนแบบนี้ ถ้าใครอยากขึ้นก็ขึ้นได้นะ แจ้งพี่เขาได้เลย และอีกอย่างหนึ่ง คนเวียดนามสอนมาว่าคำว่าไหวคือหมุน เวลาขึ้นอย่าพูดว่าไหวนะ ไม่นั้นอ้วก
จะยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้ฉันจะยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการกับ หัวใจ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกันที่ฮอยอันนะคะ เป็นเมืองมรดกโลก
นะคะนี่เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อเอาใหญ่กัน แต่จะมีไซส์เราหรือเปล่าไม่รู้
ชุ่มฉ่ำมากทริปนี้บอกเลย ตกตลอด
สวยแหละ นี่นะคะ เป็นน้ำกลีบบัว ราคาอยู่ที่ 18,000 ดองค่ะ เอานะคะ อร่อยอยู่นะคะ มันมีความเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วก็มีรสแปลกๆ ต้องมาลองกันนะคะ ลองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
รีวิวด้วยปาเราเดิน
ร้อน ฮัลโหล เช้านี้เราอยู่กันที่ บานาฮิลแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเช็คอินกันอยู่ที่โรงแรมเมอร์เคียวนะคะ อยู่ที่ชั้นล็อบบี้ วันนี้ตามวม โอเค เดี๋ยวขึ้นข้างบนแล้วไปเจอกันค่ะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นกระเช้ามาแล้วนะคะ กระเช้าหนึ่งสามารถนั่งได้ 7-8 คนนะคะ ใช้ระยะเวลาเดินทางจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนประมาณ 40 นาทีนะคะ ก็จะถึงในส่วนของ ตัวโรงแรม ดูวิวข้างล่างสิคะ สวยมากๆ กล้วยเดินทาง 40 นาที กล้วยเจอสภาพอากาศแบบ สว่างบ้าง หมอกบ้าง อะไรบ้าง โอ้ ได้หลาย feel ค่ะ 1 วัน 4 ฤดูมีจริงค่ะที่บานาฮิล และตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ โอ้โห ฝนช่ำมากค่ะ ดีนะคะที่พี่ไกด์เขา แจกเสื้อกันฝนให้ ดูสภาพสิคะ หมอกค่ะ อีฉันกลายเป็นลูกวัวเพิ่งคลอดทันทีค่ะ แต่งตัวสวยมาแต่ เปียก เรากำลังจะเดินไปที่ตึกโรงแรมของเรานะคะ ซึ่งที่บานาฮิลมีหลายตึกมาก และทั้งคณะก็ไม่รู้จะได้อยู่ตึกเดียวกันหรือเปล่า เราต้องไปดูกัน
ไหน ได้เลย ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น shuttle bus นะคะ ไปที่สะพานมือกันอีกแล้ว
ไปบอกขึ้นกระเช้าอีกแล้ว
ไปบอกขึ้นกระเช้าอีกแล้วอ่ะ ตอนนี้เราถึงมือที่หนึ่งแล้วนะคะ
นั่นแหละ
นั่นไงมือ
พี่ต้องสู้เลย
สู้เลยไปเลย
ค่อยพาไปตอนเย็น
ฮัลโหล ตอนนี้เรากำลังจะเดินมา Pop Mart นะคะ มีแต่หมอก หมอก แรกก็หมอกค่ะ เหนียวมาก จะบอกว่าเหนียวมาก
นี่ไงใช่ไหม
อ๋อ เราเจอ Pop Mart แล้วค่ะ เราก็เจอ Pop Mart แล้วค่ะ
ได้มาแล้ว อรุณสวัสดิ์กับเช้าวันที่ 4 นะคะ ดูสภาพอากาศตอนนี้ ฝนปรอยๆ แล้วดูหมอกสิคะ บนบานาฮิล ว้าว ลงไปทานข้าวก่อนนะคะ ไป เช้านี้อากาศ ดูหมอก เมืองในสายหมอก มันไม่ถึงกับควันขึ้นแต่ มันเย็นมาก ดูสิ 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 นี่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 ครับ เบียร์คราฟเบียร์คราฟ ตอนนี้เราอยู่หน้าโบสถ์ ตอนนี้เราก็ถึงตัววงเวียนเบียร์คราฟแล้ว
ฝนตกฉ่ำขนาดนี้เราก็แวะแฟนตาซีพาร์คสิจ๊ะ รออะไรล่ะ เล่นเครื่องเล่นนี้ไปเลย tower สูงสูงเล่นให้หวาดเสียว ขึ้นไปหมุนหมุนหมุนแล้วก็วูบลงมาเลยค่ะ อีฉันอกอีแป้นจะแตก ตอนลงมาจากเครื่องเหมือนคนเดินลอยได้เลย
เราไปสะพานกัน ฮะ กินเจ้า เออ
พี่โอถุงอ้วก
เนี่ยเก็บไปที่คือพี่เจ้าไม่เหรอ
พี่โอถุงอ้วก พี่โอถุงอ้วกพี่จะมานั่งเบียร์
พี่เจ้าไม่เหรอ
ตก ก็พี่ไม่ตกเพราะพี่ใส่หมวกอ่ะ
บรรยากาศบนสะพานนะคะลมแรงมากๆ ทั้งฝนทั้งลมทั้งหมอกนะคะ และนี่รูปที่เราได้นะคะ นี่ค่ะรูปที่เราได้ ไปแล้วนะ กลับไทยแล้วนะคะ บ๊ายบาย ทริปนี้จะเป็นทริปสั้นๆนะคะ ฝากกดติดตามและ Subscribe กันด้วยนะคะ